เอาแต่กางยเยอะๆนะโอ้กบุญไวสมัยอ่ะไปชั้นกินเอมือแต่ชั้นของกบุญกันตุปิธีอ้กบนวันไม่มาเกี่ยวข้าววันนี้ได้หลายอย่างเลยวันนี้มาเกี่ยวข้าวจะได้ตัดผมครับวันนั้นเห็นแล้ววิ่งเหมือนจรวดเลยเรียกไม่ทันเอารถตัดผมเคลื่อนที่เร็วตัดเร็วมาเร็วเร่งตัดเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วเนาะบู๊กกำเนเนาะ กูนชมเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวแต่ว่าได้ตัดผมครับรถตัดผมเคลื่อนที่หัวเท่าไหร่ครับช่างหัวสบาทหัสิบาทนะครับสนใจมีเบอร์โทรด้วยสนใจมีเบอร์โทรครับ

ี่ออกมาตัดผมกันได้เลยนะครับที่หน้าบ้านท่านตอนนี้จะตัดทรงไหนจะตัดแนวไหนเราตัดได้ทุกทรงตัดผมนะตัดผมนะครับจะทรงวินเทจทรงทูบล็อกทรงเปิดข้างรากสาหรือตัดผมผู้หญิงเราก็ตัดเป็นตัดได้ทุกทรงจะเป็นทรงบลอบทรงซอยสไลด์ทรงสั้นเสยทรงบอลลุ่มโอ้ยทรงผมอีกตัวนี้อยู่ทุ่งนาครับทุ่งนาเกี่ยวข้าวได้หมดสิบสิ ด,ด,ดูดูการเก็บเกี่ยวเข้ามาถึงครับเรียกอาอยากจะไปตัดที่ร้านก็ไปเลยครับตัดผมตัวนี้นั่งรอครับนั่งรอรถเกี่ยวครับแต่ว่ารถตัดผมวิ่งผ่านครับใครสนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรตามนี้นะครับตัดผมชายหญิงครับตอนนี้บรรยากาศดีครับ,ยยรบวันนี้ ตรงนู้นคือเขาพนมลุงนะครับฝับ่งนู้นคือเขาพนมลุง นี่คือรถมาตัดผมเคลื่อนที่ตามบ้านตัดผมถึงบ้านนะครับไม่ต้องสงสัยอย่ามัวแต่นั่งฟังนี่คือรถมาตัดผมเคลื่อนที่ตามบ้านตัดผมนะครับตัดผมกันไหมครับโอเคครับจะเข้ามาแล้วก็ดไลค์กดแชร์กดติดตามนด้ครับวันนี้ใครที่ผมอยากกำลังอยากตัดผมเพียงเท่านี้นะครับมาตัดผมกันได้เลยนะครับที่หน้าบ้านท่าน